ก็ต้องขอต้อนรับนะทั้งสองทีมครับกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ครับนี่เป็น แมตช์แรกครับของทั้งสองทีมครับหลังปีใหม่นะฮะ
ใช่ครับ หลังปีใหม่มานี่ก็ถือว่าเป็นแมตช์แรกนะครับของปีนี้ครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
ปีนี้เป็นปีแพะใช่ไหมฮะ
ปีแพ้ครับ
ทำเสียงแพะได้ไหมฮะ ไม่ใช่ใช่ไหมอย่างนี้นะ เป็นคู่สุดท้ายครับในศึกดิวิชั่นสามครับเบิร์ดโฟนกับนายพลครับเบิร์ดโฟนนี่เสื้อเขียวครับนายพลนี่ก็มาในชุดเก่งกับการท่าเรือครับ
ใช่ครับทั้งสองทีมตอนนี้ ถามว่าโควต้าลุ้นแชมป์นี่แทบจะหมดไปแล้วครับ
ตอนนี้มากันเยอะพอสมควรครับทางด้านของนายพลครับ ต้องบอกว่าช่วงหลังๆก็มีการปรับฟอร์มครับนักเตะส่วนใหญ่ก็ติดเรื่องของการทำงานครับ
ใช่ครับ
ทำให้ผลงานของทีมดู drop ลงไปครับ
ก็ถือว่าช่วงท้ายๆแล้วครับตอนนี้ก็เหมือนว่าเป็นการลองทีมดูผู้เล่นนะทางด้านเบิร์ดโฟนครับ นี่อาจจะเป็นผู้เล่นโฉมใหม่ของทางด้านเบิร์ดโฟนแหละครับ
ใช่ครับเป็นสายเลือดใหม่ครับเป็น Gen Y นะฮะ
พยายามหานักเตะเข้ามาเพิ่มเติมนะครับก็เข้าใจครับแต่ละทีม ในส่วนนี้ต้องเข้าใจเหมือนกันครับว่าเวลาแข่งขันการเป็นระบบลีกเนี่ยเราแค่มือสมัครเล่นนะครับ
ใช่ครับส่วนทีมไหนนะฮะถ้าจะ
อ่า
ในเลกต่อไปครับจะลุยต่อหรือไม่ลุยต่อก็รบกวนนิดนึงครับแจ้งทางผู้จัดด้วยครับ
ใช่ครับต้องแจ้งด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันยังมีระบบปัญหาเกี่ยวกับการแบ่งดิวิชั่นและเรื่องวันนะครับ แต่ละทีมนี่กลัวที่จะเล่นทีมเก่งครับอยากจะเล่นกับ ดี สาม ดี สี่ ครับเพราะฉะนั้นผมเปิดรับ ดี สาม ดี สี่ เนี่ยสิบหกทีมไปเลยครับไม่มีดี
ใช่ครับ
หนึ่ง ดี สอง มีไหม
ดีครับ
มีแต่ ดี สาม ดี สี่ ครับแต่ว่าตอนส่วนใหญ่ต้องเข้าใจครับว่าทีมในระดับ ดี หนึ่ง เนี่ยเขาก็ถือว่าเป็น ทีมที่เล่นค่อนข้างใช่ครับ
เป็นโปรใช่ไหม ระดับโปรครับ
ระดับโปรครับแล้วก็เล่นค่อนข้างดีนะครับ
แต่ก็บางทีก็เราก็จัดถือว่าสนุกนะฮะบางทีเขาก็ไม่อยากไปกันครับเล่นที่นี่ก็ถือว่า
ใช่
พอสมดีพอสมควรครับแล้วก็มีระบบจัดการที่ดีครับรวมถึงมีคลิปวิดีโอให้ดูด้วยครับเป็นถือว่าเป็นจุดขายด้วยครับ
โอ้โหจังหวะนี้เข้าไปเข้าไปหา เข้าไปนี่ โดนไปเต็มศอกเลยครับต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ
ใช่ครับ
ปีใหม่ผ่านมาแล้วครับปีนี้เนี่ยขอให้ทุกคนก็เจอแต่สิ่งดีๆเหมือนกันแหละครับ อ้าวโอ้โหเจ็บครับเจ็บครับเดี๋ยวหยุดเกมนิดนึงครับเพื่อนเจ็บครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกันครับ
เป็นการปั๊มบอลใช่ไหม โอ้เป็นการปั๊มบอลครับแตกครับ โอ้นี่แตกนะครับเป็น กองหลังคนสำคัญด้วยครับ
ใช่ครับแนะนำนะครับผู้เล่นทุกคนนะครับควรจะสวมสนับแข้งลงสนามนะครับจริงๆเนี่ยเราเข้มงวดมาตลอดแล้วครับ
ใช่นะฮะ
เออแต่ว่ามันเป็นความปลอดภัยตัวท่านเองนะครับจริงๆเราก็ไม่ได้อยากแจกใบเหลืองสำหรับคนที่ไม่สวมใส่นะครับเพราะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ
ใช่ครับ ลด
แต่ว่าถ้าท่านเจ็บขึ้นมาเงี้ยครับ มันไม่คุ้มนะครับ
ใช่ครับลด แรงปะทะได้นะฮะการมีสนับแข้งครับ
จากหนักเนี่ยกลายเป็นเบาได้นะครับ
ถ้าจากหักแล้ว
จากหนักก็กลายเป็นแบกครับ
<laughs> นะครับขึ้นมาได้ครับทางด้านของต่อแตะนะฮะ หมายเลขสิบสี่ครับ
แนะนำครับควรจะซื้อสวมใส่เป็นของตัวเองครับไม่ต้องไปยืมใครครับเพราะสุขภาพ ก็ต้องบอกสุขภาพร่างกายเกี่ยวกับ ตรงนี้เนี่ยต้องเอาใช้ชีวิตประจำวันแล้วไม่น่าไหวด้วยครับแตกโอ้โหเดินกระโผลกกระเพกเลยครับออกไปครับ
โอ้ครับน่าจะไม่ไหวครับ ที่ที่ที่ช็อปของสนามก็มีจำหน่ายนะฮะ แปดสิบบาทใช่ไหมครับเจ็ด แปดสิบบาทนะฮะถ้าขี้เกียจไปซื้อก็ซื้อที่ช็อปได้ครับ มาตรฐานเดียวกันครับ แปดสิบห้าบาท อ๋อครับแปดสิบห้าบาทนะฮะ ซื้อได้ครับ ซื้อมาก็คุ้มแน่นอนครับ ลดอาการบาดเจ็บได้ครับ แล้วก็ใส่ได้ตลอดครับไม่ว่าจะไปแข่งที่ไหนครับ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้สำคัญนะครับ
ใช่ครับสำคัญครับ เพราะว่าถ้าบาดเจ็บมานี่มันจะส่งผลกับชีวิตการทำงานด้วยครับ
สิ่งมันแปลกตรงนี้นะครับนักฟุตบอลสิ่งที่เราต้องการให้ใส่ลงไปเนี่ยคือสนับแข้งครับแต่สิ่งที่ไม่ต้องการให้ใส่ลงไปเลยคือสร้อยแหวนในการอะไรต้มหูครับ โอ้โห
เอาอย่างนี้ไหมครับเดี๋ยวเราบังคับให้ใส่สร้อยใส่แหวนนะฮะเดี๋ยวตอนนักเตะจะไม่ใส่ครับจะหันมาใส่สนับใส่สนับแข้งแทนนะฮะ
สิ่งที่เขาห้ามเนี่ยกลับไปทำครับสิ่งที่ต้องทำเนี่ยกลับ
ยิง ยิง
ไม่ทำครับ
ยิงห้ามเหมือนยิงยุใช่ไหม แต่แล้วทางของนายพลนะฮะส่งดีเจซุปเปอร์สตาร์ลงมานะหมายเลขสิบนะฮะเป็นดีเจจอแจ็คพาเจ๋งนะฮะ หายไปหลายแมตช์ครับก็ไม่ได้เจอกันนานครับตั้งปีหนึ่งนะฮะทางของจอแจ็คครับ
ใช่ครับไม่ได้เจอกันมาปีนึงครับเมื่อวานล่าสุดที่ผมเจอกันครับที่งานแต่งครับ
ปีหนึ่งเต็ม ที่งานแต่งนะงานแต่งคุณรุ่งนะฮะ
ของสนามในส่วนของไทเปแล้วครับตอนเร็วๆนี้เราก็จะกลับไปทำที่ไทเปด้วยนะครับก็จะมีการแข่งขันที่ไทเปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่
ก็คอยติดตามดูอีกทีนึงนะครับเรื่องวันและเวลาอีกทีครับ
ก็ ใช่ครับ ใช่ครับ
ขอจัดสรรตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับในส่วนของคุณฟิลแล้วทางด้านไทจิตแล้วครับ
มีที่ ใช่ครับเพราะว่ามีทีมที่ให้ความสนใจครับที่อยากจะแข่งในรายการนี้มีเข้ามาเยอะครับ
ใช่ครับ
ใครที่มีเพื่อนมี เพื่อนที่ต้องการแข่งนะฮะก็รีบๆหน่อยนึงครับเดี๋ยวถ้าเต็มเขาจะ หมดสิทธิ์ก่อนนะฮะมาก่อน
ใช่ ผมเจอครับแหมหลายๆครั้งเลยครับพอจบเรียบร้อยแล้วพี่มัดครับจะขอสมัครครับตอนนี้มันเต็มไปแล้วครับ
ใช่ครับต้องรีบครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบนะครับบางทีนี่ผมโพสแล้วยังคิดกันนานเหลือเกินครับแหมบางทีนี่ไปแล้วเต็มแล้วเนี่ย
จับจองมาก่อนครับ
จะมาโทษผมเนี่ยไม่ได้นะครับความสนุกเนี่ยไม่ค่อยรอใครครับ
ใช่ครับแล้วเวลาที่แข่งก็อยู่ในช่วงหลังเลิกงานด้วยครับ
ใช่ครับสบายๆอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายครับ เล่นกันอยู่ในกฎกติกาครับ มีผู้ตัดสินควบคุมเกมตลอดครับ ไม่ต้องไปทะเลาะกันเองนะครับ
ส่วนเรื่องความเคลื่อนไหวต่างๆครับก็เข้าไปติดตามได้ครับโปรแกรมการแข่งขันตารางคะแนนครับรวมถึง การประกาศจาก ทีมงานนะทางคุณมัดนะฮะ
ใช่ครับ
เข้าไปติดตาม
การที่มีการเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็จะง่ายครับก็เดี๋ยวนี้ทุกคนก็ส่วนใหญ่จะใช้ในส่วนของ
ใช่ครับ
Facebook อยู่แล้วครับ
ใช่ครับมีน่าจะแทบว่ามีกันทุกคนเลยนะฮะ
เงินไม่พอ น้องไม่สบายส่วนใหญ่ก็โพสต์กันอยู่ในนั้นอยู่แล้วครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับ แต่ของเราก็ถือเป็นพื้นที่สาธารณะครับก็พยายามจะให้รู้กันทั่วถึงนะครับมันถือว่าง่ายกว่าครับในการสื่อสารนะครับตอนนี้ต้องบอกว่า
ใช่ครับ
ยกของโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมันง่ายครับ
การสื่อสารนะครับ
และจริงๆตอนนี้เราก็มีแฟนเพจแล้วนะครับพยายามจะบังคับให้ทุกคนใช้นะครับก็เข้าไปกดไลค์ได้เลยนะครับ SEVENSOC League ครับเร็วๆนี้อาจจะต้องปรับโฉมแล้วเข้าไปใช้ในส่วนของแฟนเพจแล้วครับ
ใช่ครับถ้าใช้ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่สาธารณะครับคนที่ไม่เป็นเพื่อนกับ กับเราก็เข้าไปดูได้ครับ ทำให้เพิ่มหลายๆทีมครับ เข้ามาครับ เกมคู่นี้ครับยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับนายพลกับ Bird phone ครับผ่านมาประมาณ เกือบเกือบเจ็ดนาทีครับ เกมโดยรวมก็ยังสูสีคู่คี่กันอยู่ครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมานะฮะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับทางด้านของแบงค์นะฮะ แค่แบงค์นี้น่าจะลงไปยืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับแทนทางด้านของแบ็คครับ ส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้ทางด้านของโอ๊ตนะฮะหมายเลขเก้าครับส่วนแจ็คนี้น่าจะเป็นมิดฟิลด์ครับ ทีมทางด้านของแฮกครับ มาที่เจ้าโอ๊ตครับส่วนหน้าตัวเก่งครับไหลขึ้นมาครับแฮก หยอดมายังได้ครับแบ็ค หาบอลกระชากมาแล้วจังหวะนี้นะฮะโดนเกี่ยวด้านหลังครับเป็นลูกฟาวครับได้ฟรีคิกไปครับของนายพลครับ ก็ถือว่าเป็นศูนย์หน้าตัวความหวังของทีมนะทางด้านของโอ๊ตครับ เป็นนักเตะที่มีความขยันครับในเกมรุกแล้วก็เกมรับครับ
จุดเด่นคือการจังหวะการเข้าทางประตูแล้วครับค่อนข้างจะ
ใช่ครับการเข้าฮอตครับ
แม่ท่านบอกว่าเป็นศูนย์หน้าจมูกไวจริงๆครับ อยู่ตรงหน้ากรอบประตูเนี่ยแม่คล้ายๆเหมือนโจ้ห้าหลาแล้วครับเอาหูแล้วดูว่าโดนฉกไปเลยครับ จับไม่ดีครับแม่ลูกนี้ จับแล้วต้องแต่งอีกทีนึงแหละครับ
ใช่ครับจังหวะแต่บอลนั้นมันมันไม่ไปข้างหน้าครับทำให้แบงค์นะฮะเข้ามาสกัดทิ้งออกไปครับ ยัง เป็นลูกเตะมุมอยู่นะฮะ ของเบิร์ดโซนครับ ยัดมาแบงค์มงทิ้งออกไปครับ ถือว่ายังทำหน้าที่แทนแบ็คได้ครับทางด้านของแบงค์ครับ เป็นลูกทุ่มครับเสียอาครับทุ่มมาให้ซูน่าพยายามจะตวัดยิงอยู่เดียวเขายังติดครับ ต้องเคลียร์ทางด้านของตุ่นครับ แต่ นี่ครับเกือบโดนทางของโอ๊ตขโมยครับ เปิดขึ้นมาครับล็อกผ่านมาหนึ่งครับหัวเข้าตรงกลางครับผ่านมาสองคนแทงขึ้นด้านซ้ายครับมาที่เสียเบิร์ดครับตั้งป้อมล็อกมาตรงนี้เจ้า เจ้าได้ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหเบิร์ดโฟนครับขึ้นเกมจากด้านซ้ายครับ เสียเบิร์ดที่ตัดเข้าตรงกลางครับมาแล้ว แปรจ่อจังหวะหน้าประตูครับขึ้นนำหนึ่งศูนย์เลยครับเบิร์ดโฟนครับ ส่วนเรื่องรายชื่อครับถ้าไม่ได้พูดก็ต้องขออภัยนิดนึงครับเป็นนักเตะใหม่นะฮะเราอาจจะยัง ไม่คุ้นชินกับชื่อนะฮะ
ใช่ครับ ก็ถือว่าเป็นการเตรียมทีมนะครับเพื่อลุยศึกในครั้งหน้านะครับ
ใช่ครับครั้งหน้าถ้ามี แจ้งรายชื่อมามี เบอร์เสื้อแล้วก็มีชื่อครับ
ใช่ครับเดี๋ยวหน่อยเราจะต้องบอกให้ทุกๆทีมเนี่ยทำเสื้อให้พร้อมดีกว่าครับมันจะได้เป็นมาตรฐานไปนะครับ
ใช่ครับ ก็ใน
โอ้โหล็อกอย่างนี้เนี่ยครับฟาวครับ
คือใน ต้องบอกว่าเป็นระบบ หนึ่งคนหนึ่งทีมใช่ไหมฮะ
ก็มันจะง่ายครับหนึ่งคนหนึ่งทีมดีกว่าครับ
ใช่ครับ จะไม่มีการดึงตัวกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้า
ป้องกันไปเลยครับป้องกันว่า
ใช่ครับ
ดึงนักเตะระดับเกรด เอ เอ เนี่ยลงมาอะไรเงี้ยมันทำให้เราสู้ไม่ได้ครับเพราะผมพยายามแบ่งแบ่งตามสารตามทีมแล้วครับตามชื่อชั้นทีมนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ถ้าทีมไหนเนี่ยผมเห็นแล้วว่าเออดึงผู้เล่นใหม่อย่างนี้ผมก็จะปรับใหม่ให้ขึ้นไปอยู่ข้างบนแทนนะครับ เพราะว่ามันจะสู้ไม่ได้ครับ
ใช่ครับเพื่อความสนุกครับ
เราสู้กันใช่เพื่อความสนุกครับ
แล้วก็ความเป็นเป็นธรรมนะครับความยุติธรรมนะ พูดกันตามหลักครับ
ระดับคุณภาพทีมเนี่ยต้องบอกว่าระดับ ดี สอง สาม สี่ เนี่ยเท่ากันทั้งนั้นนะครับ จะมีแข็งที่สุดก็คือในส่วนของพวก ดี หนึ่ง เท่านั้นแหละครับ ดี หนึ่ง เนี่ยที่คุณภาพทีมเนี่ยค่อนข้างจะคับแก้วเลยครับ
หนึ่งศูนย์ครับ เบิร์ดโฟนนำนายพลครับ มาดูครับเกมรุกของนายพลนะ ต่อเกมขึ้นมาด้านซ้ายครับของเบิร์ดโฟนครับ เปิดไปครับ หมายเลขสิบสามของนายพลก็เป็นทางด้านของเจ้าแบงค์นะฮะ มีอยู่สองแบงค์นะ ถ้าให้ตีอยู่บอกว่าแบงค์กรุง แบงค์กรุงไทยกับแบงค์กรุงเทพนะ ถูกทุ่มครับโดยเสียเบิร์ดครับ มีตัวบังครับจากไถครับด้านซ้ายครับ
ช่วงหลังนี่นายพลเนี่ยมีปัญหาฟอร์มการเล่นเหมือนกันครับผม เรื่องระบบต้องบอกว่ามีปัญหาครับ
บางแมตช์ครับตัวผู้เล่นอาจจะมาน้อยนะฮะมาน้อยแล้วทำให้การแก้เกมเปลี่ยนเกมทางสตาฟนี่ค่อนข้างที่จะลำบากครับแม่มันไม่ตัวมีตัว key man ไปพลิกเกมครับ
ส่วนนี้เนี่ยต้องต้องเรียกว่าระบบทีมเนี่ยต้องมาก่อนนะครับ
ใช่ครับไม่เหมือนกับเดอะวูฟใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เดอะวูฟนี่มีเยอะครับแล้วก็แต่ละตัวของเดอะวูฟเท่าที่ผมดูครับแม่ต้องบอกว่าการเล่นในตำแหน่งครับเขาแทนกันได้หมดเลยครับ
ก็ถือว่า ก็ต้องมีวินัยนะครับแต่ละทีมครับถ้าจะเราจะประสบความสำเร็จตรงนี้ก็คือต้องรู้ตัวตนตัวเองนะครับ ทุกคนมีหน้าที่ครับ ฟุตบอลนี่ก็เหมือนหน้าที่นะครับอยากเล่นเนี่ยก็ต้องมาครับทุกแมตช์ครับไม่ใช่อยากเล่นวันนี้แล้วพรุ่งนี้ไม่เล่นครับอันนั้นเรื่อง เล่นขายของเล่นครับ <laughs> วันนี้อยากเล่นพรุ่งนี้ไม่เล่นก็ได้ไม่ใช่ครับ
บางทีถ้า มันจะทำให้ทีมเวิร์กในระบบทีมมันเสียไปด้วยครับ
ใช่ครับ
เรื่องของวินัยครับยังไงต้อง รักษากันนิดนึงครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยผู้เล่นเนี่ยต้องบอกว่าแหมวัยเนี่ยทำงานกันทั้งนั้นแหละครับ
ถ้าใครไม่มีผมแนะนำนะฮะไปที่ ช่องเจ็ดนะฮะดารามีคุณวินัยไกรบุตรนะฮะใครไม่มีไปเอาวินัยตรงนั้นนะฮะ
นั่นไงครับ ขยี้ไปอีกหนึ่งดอกครับ
เป็นดาราที่ไม่ได้อยู่กับลูกนะฮะเพราะว่าเป็น วินัยไกรบุตรนะฮะ
เอาครับเดี๋ยวดูครับดูว่า นายพลจะทำประตูตีเสมอได้หรือเปล่าครับตอนนี้ต้องบอกว่าเรื่องส่วนของเกมรุกเนี่ย ตอนนี้ต้องบอกพึ่งหมายเลขสิบเนี่ยแหละครับแล้วก็หมายเลขเก้าครับ
ก็ว่าที่คุณพ่อนะของดีเจจอแจ็คครับ
ใช่ครับ เนี่ยอีกสองเดือนแล้วครับจะลูกน้อยกำลังจะออกมาแล้วครับ
น่าจะเป็น ลูกสาวด้วยหรือเปล่าแล้วทางของจอแจ็คครับ นี่ที่จอแจ็คครับเจ้าดีเจเก้าสิบกาลีน่าครับ ลองตีบวกครับแม่แล้วจังหวะนี้ขอขอโทษกันครับ โอ้จังหวะดึงหลบเก็บทางด้านของ โอ๊ตครับ
อ้าวแม่ผู้ตัดสินล้วงมาในนั้นมีใบเหลืองครับรับเป็นใบเหลืองเลยครับ
โอ้โห ใช่ครับเป็นใบเหลืองแรกของเกมครับถ้าใบแดงนี่ไปไหนครับ
ใบแดงนี่ ไปเป็นทหารครับแต่ช่วงนี้นี่ไม่ฮิตครับแต่ฮิตอีกทีนึงอยู่ในช่วง ต้องบอกว่าเดือนสี่แล้วครับ
ช่วงการคัดเลือกใช่ไหม
ใช่ครับในช่วงนั้นเนี่ย
จับใบแดงใบดำนะฮะ
ระทึกแบบสุดๆเลยครับ อ้าวโอ้โหนี่ยิงนี่เฉียบขาดเลยครับ
หมายเลขที่เอ็ดครับของแบงค์ครับโอ้โหฟรีคิกลูกนี้ครับหายเลยครับ
เด็ดขาดครับแบบนี้ ยอดเยี่ยมจริงครับ
โอ้โหสวยเลยครับหนึ่งหนึ่งครับ ลูกสวยๆแบบนี้ครับติดตามได้ครับทาง YouTube ครับ
ใช่ครับ
ในคลิปวิดีโอครับ YouTube นี่ไม่ต้องไปเข้าไปเข้าไปใน YouTube ครับเข้ามาใน Facebook นี่เลยนะมีลิงก์มาใส่ครับ
ใช่ครับเป็นเพื่อนใน Facebook เนี่ยง่ายที่ง่ายที่สุดแล้วครับ
ครับ
มีลิงก์ให้พวกท่านดูได้เลยครับแต่ว่าต้องใช้เวลาเรานิดนึงครับ
หนังโตแล้วหนังโตก็มี
หนังโป๊ก็มีครับถ้าจะเอาก็ได้ครับ
หลังไมค์ คือมันมีให้หมดเลยฮะ หนึ่งหนึ่งครับในช่วงห้านาทีสุดท้ายครับแม่นายพลครับไล่ตีเสมอเวิร์ดโฟนครับ หยอดยาวเข้ามาครับทุบออกมาต้องเคลียร์ครับเป็นคลินิกนะฮะคลินิกนี้เคลียร์นะฮะ ถ้าจะเล่นแบบว่าสบู่ลักเนี่ยไม่โดนตำรวจจับเพราะว่าเพราะว่ามีคลินิกเคลียร์นะฮะ
เคลียร์ครับ อ๋อแจ็คครับแม่ลูกนี้ ไม่ห่วงจริงครับแต่เล่นต่อไม่ได้นะครับ
จริงๆผมก็รู้จักจอแจ็คมานานแล้วผมยังไม่เห็นแกอ้วนเลยนะ
เออ
ยังเหมือนเดิมนะผอมเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม ก็ถือว่ารักษาสภาพร่างกายค่อนข้างดีแหละครับ
จริงๆเขากินเยอะนะฮะ แต่นี่ครับสรีระคน เป็นแบบนี้เองนะฮะ
บอกว่าระบบเผาผลาญเนี่ยค่อนข้างดีครับแบบนี้
ใช่
กินอะไรก็ไม่อ้วนครับ
เขาก็มีคู่หูนะดีเจกอล์ฟนะฮะ ดี บี เอ็ม นะฮะคู่หูเขานะฮะ ล่าสุดนี้ ดี บี เอ็ม นี่ไปเป็นพิธีกรด้วยนะฮะ
น่าจะใช่ด้วยครับ ก็ โอ้โหแล้วลูกนี้ขึ้นไปเอ้าโอ้โหชนกันเองครับ
โอ้นี่อาจารย์อาร์ตครับ มาจั่วลมนะแต่ว่าไปเข้าทางศูนย์หน้าของเบิร์ดโฟนครับหม่งไม่ตรงกรอบครับ
โอ้ นึกว่าเข้าจุดสำคัญแล้วครับต้องระมัดระวังครับ ศูนย์รวมความบันเทิง
ชน <laughs> ชนกันเองครับ อย่างหนึ่งหนึ่งครับสามนาทีเศษครับใน ครึ่งแรกครับ แบงค์ครับหยอดมาลูกนี้เข้าก็ไม่ได้ประตูนะฮะอย่างที่ได้เรียนครับ ไม่โดนใครนะฮะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าให้เป็นลูกออกหลังไปเลยนะ จะดูตั้งแต่ขึ้นมาครับ โอ้พลิกมาโดนทำฟาวล์ครับ
โอ้โห แน่นอนฟาวครับ
โอ้นี่ครับ ต้องเรียกมาคุยกันผู้ตัดสินอย่างนี้นะชัดเจนครับเป็นเพราะว่าเป็น ถ้าเป็นพรีเมียร์ก็ฮาร์วาร์ดเว็บนะ
ฟรีคิกครับน่าจะขอลุ้นเองเลยครับทางด้านเสียเบิร์ดเปิดไปลูกนี้ก็แฉลบครับได้ลูกเตะมุมนะครับ จริงๆเนี่ยฟุตบอลเจ็ดคนเนี่ยมันนิยมจริงๆครับแต่เรื่องกฎกติกาเนี่ยไม่มีสมาคมที่ไหนเนี่ยรองรับอยู่นะครับ
โอ้ครับเรื่องนี้ก็น่าคุยครับเป็นประเด็นที่น่าคุยมากครับ
ก็ก็ถือว่าก็ถือว่าเรื่องกฎกติกาเนี่ยของแต่ละที่ก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้จัดแล้วนะครับแต่อย่างเราเนี่ยใช้
โอ้นี่โมงครับ โมงย้อนสอนครับแบบไม่กลัวตำรวจจับครับ
โอ้โห โอ้โหนี่ต้องบอกว่าสมัยหนุ่มๆนี่ผมเรียกเขามิโลสลาฟโคเซ่นะครับ
โอ้โหเขากล้าโมงกดลงพื้นด้วยครับ
นี่ นี่โปโคอีกคนนึงครับ
แล้วก็เป็นคนเดิมด้วยครับคนที่ยิงประตูแรกน่าจะใช่หรือเปล่าครับ
นี่แหละครับตัวเล็กๆแบบนี้แหละครับลูกจุดเด่นเนี่ยกลายเป็นลูกกลางอากาศนะครับหมายเลขสิบเอ็ดเนี่ยแหละครับ
โอ้สองหนึ่งครับ Bird phone ครับ แหมยังพูดถึงเจ็ดคนยังไม่จบเลยหรือว่าเป็นที่ต่างประเทศเขาไม่ฮิตหรือเปล่าพี่มัดเนี่ย
โอ้โหต้องบอกว่าต่างประเทศจริงๆเนี่ยเขาส่วนใหญ่ก็จะเล่นบอลลักษณะเหมือน indoor soccer นะครับก็ก็มีเป็นลักษณะเหมือน
เออ
street football นะครับ
แต่จริงๆแล้วอย่างเจ็ดคนเนี่ยในเวทีฟุตบอลเจ็ดสีแล้วถือว่า เมสซี่เจก็เกิดมาจากตรงนั้นนะฮะ
อ่าใช่ครับ หลายๆคนนะตอนนี้หนึ่งในนั้นเนี่ยตอนเนี้ย มีบางคนเนี่ย เด่นขึ้นมาเหมือนกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ถูกบุรีรัมย์ซื้อตัวไปก็มีนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โหเร็วๆนี้ก็ไปตามดูเหมือนกันนะครับ ดาวเด่นเนี่ยเยอะครับในฟุตบอลเจ็ดสีครับตอนนี้ฟุตบอลไทยเราเนี่ยค่อนข้างบูมครับ
ใช่ครับ
ช่วยกันครับอย่าไปทำลายครับ
มี มีพวกลูกของอดีตทีมชาติไพโรจน์พ่วงจันทร์อีกคนหนึ่งนะคุณทิติพัฒน์พ่วงจันทร์นะ
อ่า อ่าพิพัฒน์พ่วงจันทร์ครับ
ครับ ไก่ อดิศักดิ์ไกรสอนนี่ใช่นะฮะ
คนนี้นะ คนนี้น่าจะแบบโอ้ต้องบอกว่าเล่นดีเหมือนกันครับ
ใช่ครับ โอ้แล้วจังหวะนี้ขึ้นกระแทกกับผู้รักษาประตูกับพื้นที่ตรงนั้นต้อง ให้ผู้รักษาประตูครับกระแทกไม่ได้ครับโดดตัวไม่ได้ครับฟาวล์เลยครับ
พูดถึงบอลไทยครับคืนนี้ติดตามกันด้วยนะครับแม่ ช่วยเอาใจลุ้นให้ทางด้านเจ้ามุ้ยด้วยนะครับ
เกมนี้อาเมเรียนะเจอเจอใครครับเจอแอปหรือเปล่าครับไม่ไม่ใช่ฮะเจอ
น่าจะเป็นบอลบอลเขาเรียกว่าบอล
บอลโคปาเดเล
โค ปาเดเลครับ
อ่าฮะ มีลืมลงเป็นสิบเอ็ดคนแรกครับ
น่าจะมีรายชื่อครับเห็นกุนซือประกาศออกมาอย่างนั้นนะครับว่าจะให้สตาร์ทเลยแหละครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะจริงหรือหลอกเหมือนกันนะครับ แต่ข่าวแว่วๆว่าจะกลับบ้านด้วยครับตอนนี้ไม่ได้เกี่ยวเรื่อง อะไรเลยครับคือเรื่องทหารนะครับ
นี่ครับต้องอดทนนิดนึงครับการไปค้าแข่งต่างแดนครับต่างจากเมืองไทยแน่นอนครับ
มุมมองทัศนคตินะครับกับคนไทยกับนักเตะต่างชาติเนี่ยเขาก็อาจจะยังไม่ไว้ใจคนไทยเราเท่าไหร่นะครับ
แต่ว่าจริงๆเนี่ยในเว็บในแฟนเพจของ อัลเบเรียครับจากต่างประเทศนี่เขาค่อนข้างที่จะเชียร์ธีรศิลป์ด้วยครับ
ใช่ครับก็ถือว่า
แฟนบอลอัลเบเรียนี่ค่อนข้างที่แบบพยายามจะให้ธีรศิลป์ลงอยู่นะฮะ เท่าที่ดูในเพจของอัลเบเรียครับไอ้นี่คือต่างชาติโพสต์มาครับ
อย่างเดียวก็คือโอกาสแล้วครับ เอาเดี๋ยวมาดูที่เกมวันนี้ช่วงท้ายแล้วครับตอนนี้นอกเรื่องไปนิดนึงครับ โอ๊ต
ทีแบงค์ครับ
ยิงไกลอีกแล้วโอ้โหลูกนี้นี่เกือบครับอีกทีหนึ่งข้ามคานไปเลยครับ
โอ้แบงค์ครับยิงไกลดีครับเป็นคนที่ยิงฟรีคิกประตูแรกด้วยครับ
โอ้วันที่แล้วนี่ก็ทำประตูได้เหมือนกันนะครับทางด้านแบงค์เนี่ยนะครับ
โอ้มีผู้รักษาประตูที่ซองแตกครับแต่ว่าจังหวะสามดาบสองนี่ข้ามคานครับ
ดีไม่เสียประตูเพิ่มมา ถ้าเสียประตูตะกี้นี่ตีเสมอเนี่ยต้องบอกว่าไม่น่าเลยครับ
ใช่ครับ
โอ๊ตพลิกมา อ้าวโอ้โหแล้วเพื่อนไม่ดีครับ
ยังได้ครับ
อ้าวแล้วชัดแล้วครับ จังหวะนี้ชัดเจนเลยครับให้เป็นทางด้านเบิร์ดโฟนครับได้ทุ่มครับทุ่มแบบโอ้โหแล้วคือทุ่มมันเหมือนหลุดมือด้วยครับ คืนมาเข้าซ้ายแตะไปเรื่อยๆเลยครับ ข้างหน้าไม่มีใครเข้ามีแต่แตะดื้อๆครับ ป่ามาตรงกลางอ่ะเป็นทางด้านโอ๊ตเก็บไม่อยู่ครับแล้วงัดหลงกันไปครับผู้ตัดสินเป้าเวลาครึ่งแรกครับเป็น action สุดท้ายครับ